สวัสดีค่ะ วันนี้พามาแนะนำอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวนะคะของ Dental Buddy นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวนะคะแกะตัว tube นะคะ หรือว่าตัว Convert tube นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีที่คุณหมอต้องการที่จะดัด anchorage bend หรือต้องการที่จะ ปลดปลอก tube ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้ง่ายมากเลยค่ะ คุณหมอก็แค่จับ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวแหลมๆตัวเนี้ย นะคะอยู่นะคะ แล้วคุณหมอก็หนีบนะคะ สอดตัวแหลมๆตัวเนี้ยเข้าไป นะคะ ก็เราจับ position นี้นะคะ ถ้าคุณหมอดูนะคะ ทิศทางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ บีบนะคะ จุดก่อนดีว่า ก็ออกมา เรียบร้อยนะคะ ตัว tube นะคะ ก็เป็นปลอกที่เปิดเหมือน bracket นะคะ คุณหมอก็สามารถที่จะทำอะไรกับตัวซี่นี้ต่อไปได้นะคะ เช่นคุณหมออยากจะดัดลวดนิดหน่อยนะคะ ก็เป็นตัวเปิดปลอก tube นะคะ